เรียน ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพ นายเจษฎา พวงราช ในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และรำลึกถึง เป็นวาระสุดท้าย กับผม นายณัฐนันท์ พวงราช นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ขอนำประวัติ และคำไว้อาลัยของผู้วายชนม์ มาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อกรุณาทราบโดยสังเขป ดังนี้ นายเจษฎา พวงราช เป็นบุตรของ นายจรูญ พวงราช และ นางทองจันทร์ พวงราช เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2531 ณ บ้านเลขที่ 711 แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 3 คน คือ นางสาวฉัตรทิสา พวงราช 2. นายเจษฎา พวงราช ผู้วายชน 3. นางสาวเจนจิรา พวงราช การศึกษา นายเจษฎา พวงราช สำเร็จการศึกษาชั้นประถม จากโรงเรียนวัดมหาบุตร พิทักษ์ถาวรกุล และได้เข้าศึกษาต่อระดับมัธยมต้น ที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต จากนั้นได้เข้าศึกษาที่สถาบัน วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ การสมรส นายเจษฎา พวงราช ได้สมรสและมีบุตรจำนวน1คน คือเด็กชายรัชธร พวงราช หรือน้องเพชร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 เกียรติประวัติ นายเจษฎา พวงราช ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เป็นที่รักใคร่ของญาติมิตร บุตร เพื่อนฝูง และได้เอาใจใส่ครอบครัวด้วยความรักและความห่วงใย ตลอดถึงเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธา ในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง กอบกับกิริยาอัธยาศัยของผู้วายชน เป็นผู้มีความนอบน้อม มีความเมตตา และเป็นที่รักใคร่นับถือโดยทั่วหน้า ในด้านครอบครัวผู้วายชนม์ปฏิบัติหน้าที่